สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบบน ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ฟังคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์ แล้วเรามาดูวิธีการทำหลักสิบบนแบบสูตรมาตรฐานดูบ้างนะคะ อาจารย์วางหลักสิบบนนะสูตรเฉพาะกิจไปเรียบร้อยนะคะ หลักสิบบนสูตรนั้นจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ชมลองกลับเข้าไปหาชมดูนะคะ ในช่อง Me De Channel นะคะ เป็นหลักสิบบนที่มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ลองดูนะคะ แล้วนี้เรามาดูแบบแบบหกตัวดูบ้างนะคะหกตัวนี้จะเป็นสูตรที่นิยมทำกันนะคะ เพราะว่ามันมาหลายตัวนะคะ มันก็มีโอกาสเข้ามากกว่าหลุดนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีโชคมันก็หลุดเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะกี่ตัวอ่ะ เรามาเรียนกันตามปกตินะคะ ตามปกติ จะเป็นสูตรที่หนึ่งจะมีที่เลขแปดสามสี่เก้าหกศูนย์นี่นะคะหกตัวนี้อ่ะจะมีมาสักตัวหนึ่งไหมคะ จากสูตรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูสูตรก่อนนะคะ จะใช้สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เหยียบก่อนนะคะ จะมีที่หลักแสนสองครั้งหมื่นนะคะ แล้วก็หน่วยบนเอามาบวกกันทั้งหมดเลยค่ะจากหน่วยบนแล้วก็สิบล่าง หน่วยล่าง หน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะหน่วยครั้งที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งอันนี้ เอามาสองครั้งนะคะ หน่วยครั้งที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็สิบครั้งที่สองร้อยครั้งที่สามบวกกับสามคงที่ได้เท่าไหร่นะคะเราจะบวกที่ห้าหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็สี่ตามตัวอาจารย์ยกมาให้ตรงนี้นะคะ บวกห้าก่อนบวกหนึ่งแล้วก็บวกห้าบวกเจ็ดแล้วก็บวกสี่หมายความว่าได้ตัวเลขอะไรแล้วก็จะกลายเป็นเลขตัวแทน แล้วก็บวกไปอีกหนึ่งได้เลขอะไรก็จะเป็นเลขตัวแทน หลังจากนั้นเราก็จะบวกที่เจ็ดนะคะ แล้วก็บวกที่สี่อย่างนี้นะคะ จะมาตั้งแต่งวดที่ออกห้าเจ็ดเก้านะคะ สูตรนี้เคยเดินมาดีๆนะคะ เดินยาวมา เราก็ใช้มา มาหลายหลายรอบแล้วนะคะ สูตรนี้มีงวดที่หนึ่ง ห้าเก้านี้หลุดไปอาจารย์ก็พักสูตรนี้ไว้นะคะ มาทั้งหมดสามงวดแล้วอ่าแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่มาลุ้นกันนะคะว่าเออหลังจากหลุดไปหนึ่งงวดนี่นะคะ กลับเข้ามาแล้วสามงวด งวดนี้จะมาต่อไปไหมนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ลองติ๊กสูตรนี้ไว้นะคะ มีเลขที่ตัวเองโดนใจตัวเองบ้างไหมคะ มาดูการแกะสูตรก่อนนะคะ เราจะใช้หลักแสนสองครั้งก็คือเลขศูนย์สองครั้ง หลักหมื่นก็คือเลขหกมาวางหนึ่งครั้ง หน่วยบนเลขห้า แล้วก็สิบล่างหน่วยล่างตรงนี้หวยออกศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์เจ็ดก็เอาศูนย์เจ็ดมาวางเลย ต่อไปก็เป็นหน่วยครั้งที่หนึ่งตรงสองสามหกนะ ก็เอาเลขหกมานะคะหนึ่งตัว แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็อีกหนึ่งตัวนะคะ สองไอ้หน่วยครั้งที่หนึ่งมาสองครั้ง ก็คือเลขหกสองตัวนี้นะ ต่อมาก็เป็นสิบครั้งที่สองตรงแปดสามสี่นะหวยออกแปดสามสี่หลักสิบก็คือเลขสามเอาเลขสามมาวาง ต่อมาก็จะเป็นร้อยครั้งที่สามตรงสองสามสี่เหมือนกันค่ะ สองสามสี่นะอันแรกก็แปดสามสี่แล้วก็สองสามสี่งวดที่แล้วสามสี่มาบ่อยเลยนะคะ เออมาสองครั้งเลยนะคะ สามสี่สามหกนี้นะคะ สองสามหกออกเป็นสุคูณเลยนะคะ เราก็เอาเลขสองนะคะซึ่งเป็นหลักร้อยครั้งที่สามคือเลขสองมาวางแล้วตัวสุดท้ายนี่จะเป็นเลขสามนะคะเป็นสามคงที่นะ เราก็จะเอาทั้งหมดนี้นะคะบวกกัน หกกับห้าเป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกกับหกก็เป็นสิบสี่ สี่บวกกับหกก็เป็นสิบหมดไปนะคะก็เอาสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสามก็เป็นแปดตัวแรกเราจะได้เลขแปดอ่าแปดแล้วก็เป็นเลขตัวแทนก็คือเลขสามก็คือบวกห้าเป็นสาม สามบวกหนึ่งก่อนนะคะเป็นสี่ สี่ก็บวกเลขห้าก็เป็นเลขตัวแทนนะคะมีสาม เอ่อแปดสามสี่เก้านี่อันนี้เป็นเลขตัวแทนซึ่งกันและกันหลังจากนั้นเราก็จะเอาเก้าบวกกับเจ็ดเป็นสิบหก แล้วเอาหกบวกกับสี่คงที่นะคะเป็นสิบนะจะได้ทั้งหมดหกตัวนี้ก็คือแปดสามสี่เก้าหกศูนย์นะคะ อาจารย์ก็เอามาวางมาให้ตรงนี้แล้วนะคะ แปดสามสี่เก้าหกศูนย์นะคะเป็นสูตรที่หนึ่ง เดี๋ยว คลิกไว้ก่อนนะคะว่าลงไปแล้วในสูตรที่หนึ่งต่อมาดูสูตรที่สองค่ะสูตรที่สอง สูตรที่สอง เป็นหลักสิบบนอ่าสูตรนี้แล้วกันนะ อ่า สูตรนี้นะ มา ตรงสูตรเราจะใช้ร้อยบนนะคะบวกร้อยครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่สองมีค่าเท่ากับ x นะคะ ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าเป็น เป็นสูตรเก่า เอามา ตรงสองหกหนึ่งนี่นะคะ ก็เข้ามา ตั้งแต่สองหกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์อันนี้ยังไม่ยาวนะคะ เป็นระยะเอ่อก็แต่แต่ก็ไม่สั้นมากนะคะ ก็ประมาณนะคะ เนี่ย สิบสิบสี่สิบห้างวดนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่สิบหก ร้อยบนก็คือเลขเก้านะคะเก้าศูนย์ห้าเอาเลขเก้ามาวาง แล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็เลขสองสองสามหกแล้วก็เลขสองมาวาง แล้วหน่วยครั้งที่สองแปดสามสี่ก็เอาเลขสี่มาวางนะคะ เอาสามตัวนี้คือร้อยบนร้อยครั้งที่หนึ่งแล้วก็หน่วยครั้งที่สอง เก้าสองสี่บวกกันเป็น สิบห้านะคะ เป็นสิบห้า เอาห้ามาตั้งตัวแรกจะบวกที่หนึ่งคงที่ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบนะคะ เอาศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งและตัวสุดท้ายเราจะบวกที่แปด อ่าหนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้านะคะ ก็จะเป็นห้าหกแปดศูนย์หนึ่งเก้า ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งเก้า ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งเก้า ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งเก้านะคะ เป็นสูตรที่สอง นะ ต่อมาดูสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สาม จารย์หาแป๊บหนึ่งนะคะ สูตรที่สาม สูตรที่สามมาสูตรนี้นะคะ จะเป็น หลักหน่วยบนสองครั้งบวกกัน หน่วยครั้งที่หนึ่งแล้วก็หน่วยครั้งที่สามมีค่าเท่ากับ x บวกเก้าบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสาม จะมีทั้งหมดหกหลักนะคะ ก็มาตั้งแต่เมื่อที่ออก หนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาสิบเอ็ดงวดนะคะสิบเอ็ดงวดสูตรนี้อาจารย์ก็สไลด์ให้ชมเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะมาถอดสูตรงวดที่สิบสองที่เราจะใช้นี่นะ จะเป็นหน่วยบนนะคะหวยออกเก้าศูนย์ห้าก็เอาเลขห้าเนี่ยมาสองครั้งเลยมาวางไว้ ต่อไปก็เป็นหน่วยครั้งที่หนึ่งตรงสองสามหกก็เอาเลขหกมาวางอ่ะ หน่วยครั้งที่สามก็สองสามสี่ก็เลขสี่มาวางนะคะเอาหกกับสี่มาวาง ก็รวมกันทั้งหมดนี้ก็ได้ยี่สิบพอดีเลยนะคะก็เป็นเลขศูนย์นะคะเอาหลักหน่วยมาตั้ง เลขศูนย์ บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามแล้วสามบวกสามได้หก อ่าสูตรนี้ก็จะได้ศูนย์เก้าหนึ่งสองสามหกนะคะศูนย์เก้าหนึ่งสองสามหกเป็นสูตรที่สาม อ่าประมาณนี้นะ สามสูตรนะคะคือศูนย์เก้าหนึ่งสองสามหก เป็นสูตรที่สาม อ่าครบแล้วนะคะสามสูตร อ่าเราก็มาหาค่ามากน้อยนะคะมองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วค่ะแต่มันจะงงนะคะมันจะเห็นแค่สูตรที่ชนนะคะอีกสูตรที่มาสองตัวมาสามตัวเอาเป็นว่าเรามาติ๊กอะไรกว่ามันจะง่ายกว่านะคะเอ่อ ที่เป็นเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งมีสองสูตรนะคะเลขหนึ่งสองสูตรเลขสองมีหนึ่งสูตรนะคะ เลขสาม มีสองสูตร เลขสี่ เลขสี่ก็หนึ่งสูตร เลขห้า เลขห้าหนึ่งสูตร เลขหก หนึ่ง สอง สาม เลขหกสามสูตร เลขเจ็ดนะไม่ไม่มีนะคะ ไม่มีนี่แสดงว่าโอกาสที่จะเป็นหลักสิบ ไม่ เอาตามสูตรนะคะ ถ้ามันมาก็ถือว่าโหเราไม่มีโชคจริงๆเลยนะ ต่อมาเป็นเลขแปดนะคะ เลขแปดมี สองสูตร หนึ่งกับสอง เลขเก้า หนึ่ง สอง สาม เลขเก้าก็สามสูตรนะคะเจอ สองตัวนี้นะคะที่ ที่เต็มเต็ม เต็มเต็มสามสูตรนะคะ ก็คือเลขหกกับเลขเก้าส่วนเลขศูนย์ เลขศูนย์ก็มี หนึ่ง สอง สามนะคะ หนึ่ง สอง สามอ่ะเลขศูนย์อีกตัวหนึ่งนะ สามสูตร นี่นะคะอ่ะ ไม่ต้องไม่ถ้าลักษณะแบบนี้ก็ไม่ต้องเอาตัวสำรองแล้วนะคะ เอาตัวเด่นไปเลยนะคะ สามตัวเลยนะคะ ไม่อยากจะเอามาอีกสูตรหนึ่งเพื่อมาให้มันชนเหลือตัวเดียวอะไรเนี่ยมันหวาดเสียวนะคะเนาะเอาแบบนี้ดีกว่านะถ้าชนอีกสูตรหนึ่งเหลือตัวเดียวเลย เราก็เอาแค่ สามตัวเนี้ยลองไปชนกับสูตรเฉพาะกิจดูก็ได้ หรือว่าแยกก็ได้ค่ะ เอาเอาที่ชอบสูตรละตัวไปนะคะ ชนไปชนมาเดี๋ยวเหลือตัวเดียวแล้วหลุดขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะคะนะ อันนี้ก็มีตัวเด่นที่เป็น ตัวแรกนะคะ เอาตัวแรกที่เป็นเลขหก อ่ะ อาจารย์ไล่ก่อนนะ มันหมดทุกตัวยังเนี่ย เนี่ยหมดแล้วนะคะ เลขหก ต่อไปก็เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ ตรงนี้นะคะ จะได้เด่นสามตัวนี้ ก็คือหกเก้าศูนย์ หก จะอุ้ยจะเป๋ ศูนย์นะคะอ่ะหกเก้าศูนย์ รอผลวันที่สิบหกมีนาคมนะคะ เออในสูตรเฉพาะกิจก็มีนะคะ เลขเหล่านี้นะ มีด้วยนะคะ ก็ลองดู จะมาต่อไปไหมนะคะ เอาแค่สามสูตรนี่แหละเนาะ คิดมากก็ปวดหัวนะคะ เอาหลายสูตรก็ ยุ่งยากนะคะ สูตรประมาณนี้เราอยู่ที่ดวงเรานะคะ ถ้าเรามีโชคยังไงก็ถูกนะคะ กี่กี่สูตรก็ถูก แค่นี้ก็ถูกได้นะคะ ลองเลือกดู ลองเอาหลักร้อยนะคะ ที่เราได้นะคะ แล้วก็หลักสิบนะคะที่ได้นะคะแล้วก็ เหลือหลักหน่วยแต่หลักหน่วยนี้อาจารย์ก็อยากจะให้ไป ไปดูอาจารย์วางไปแล้วนะคะสองแบบนะคะแบบตัวชนที่ใช้สองสูตรชนกันนะคะสองสูตรชนกันที่มันเข้างวดที่แล้วอาจารย์วางให้เป็นคลิปต้นๆเลยนะคะ ที่มันชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขห้าแล้วมันก็ออกอะไรคะเก้าศูนย์ห้าใช่ไหมคะมันก็เข้ามาที่เลขห้านะอาจารย์ก็วางสูตรนั้นไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะจะชนที่สองตัวนะคะชนที่สองตัวเหมือนงวดที่แล้วเลยเป็นเลขอะไรต้องกลับเข้าไปดูนะคะ แล้วส่วนสูตรหลักหน่วยของเฉพาะกิจนะคะก็มีทั้งหมดสี่ตัวในสี่ตัวถ้าเราเอาไปเทียบชนกับสองสูตรสองสูตรนั้นที่ชนมาได้สองตัวนั้นก็จะมีตัวชนอยู่ที่สองตัวเช่นกันนะคะแต่หลักหน่วยบนของสูตรมาตรฐานอาจารย์อาจารย์ยังไม่ลงได้ลงให้นะ เนี่ยก็ลองดูนะคะลองเอาหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยของสูตรเฉพาะกิจกับสองสูตรที่ชนกันนั้นอันนั้นสวยนะคะอาจารย์ว่าเลขนั้นสวย ลองเอามาจับรวมกันแล้วลองเอาแต้มจับดูนะคะว่ามันได้แต้มไหมอ่าแต่บางทีถ้าเลขสวยก็ไม่ต้องคำนึงถึงแต้มก็ได้นะคะ อ่าเผื่อแต้มมันก็จะหลุดได้นะคะเอาเลขสวยๆดีกว่าที่ท่านผู้ชมชอบนะ จะไปวิ่งเลขไหนอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์ก็มีเลขอยู่ในใจอยู่นะคะแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะจะบอกนะคะเดี๋ยวรอให้ไปสอนและถึงเลขนั้นก่อนก็จะเน้นว่าอาจารย์ชอบนะคะเลขนั้นยัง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  ยังไม่ถึงเวลานะคะเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆก่อนนะ เฉพาะสูตรที่เป็น หลักสิบบนนะคะอันนี้คือสูตรมาตรฐานนะสูตรมาตรฐานก็คือหมายถึงว่าใช้หลายๆตัวนะคะแล้วก็มาจับชนกันนะแล้วก็จะได้เลขไหนก็คือเลขเลขเด่นก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ บางท่านก็โอ้โหทำไมมันเยอะจังอ่าก็มันมีหลายวิธีการในการทำเรียนคิดสูตรนะคะเพราะอาจารย์ก็มีหน้าที่มาทำสูตรให้ชมกันให้ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานไปนะคะจะชมก็ได้จะไม่ชมก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะเออแล้วแต่คนชอบใครไม่ชอบก็ไม่ต้องชมนะคะจะไป ดูมันจะมีเป็นบางช่องนะคะอาจารย์แนะนำให้เขาก็ทำมาเลยนะคะหลักสูตรเดียวเลยได้หลักสิบตัวเดียวนะคะหลักหลักร้อยก็หนึ่งตัวหลักสิบก็หนึ่งตัวหลักหน่วยก็หนึ่งตัวเข้ามาแล้วหกงวดติดงวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดก็ลองเข้าไปชมแบบนั้นดูก็มีนะคะแต่อาจารย์รับรองเลยว่าไม่ถูกหรอกค่ะอย่างนั้นนะ นะคะถ้าใครเคยเรียนใครเคยไปดูแบบนั้นนะคะรับรองแล้วฟิวเจอร์ที่ให้คอมเมนต์ก็ไม่เปิดให้ชมให้ไม่เปิดให้เข้าไปคุยด้วยนะคะท่านผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะว่าจะน่าเชื่อถือแค่ไหนนะอาจารย์ไม่พูดนะคะว่าจะเป็นช่องไหนอาจารย์ไม่ก้าวล่วงนะคะเพียงแต่ว่าให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูเองนะบางท่านก็อาจจะไม่ชอบเห็นตัวเลขเยอะๆแบบนี้นะคะตัวเลขเยอะๆอย่างนี้ก็เคยถูกสามตัวมาหลายหลายงวดแล้วนะคะนะโอเคนะ อาจารย์ก็ ทำไม่สามารถจะทำให้ทุกคนนะคะมาชื่นชอบในช่องของอาจารย์ได้นะคะใครชอบก็ชมนะคะใครไม่ชอบก็ออกไปนะคะก็ไม่ต้องชมก็เท่านั้นเองเนาะ สำหรับอาจารย์ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เอาแต่สิ่งที่ดีๆมาให้นะคะ มาให้ชมกันเนาะมา เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะอาจารย์ก็บอกแล้วนะในคำเตือนนะคะคำเตือนที่อาจารย์บอกทุกครั้งก่อนที่จะคุยกันก่อนที่จะลงคลิปนะคะ สำหรับหลักสิบบนสูตรมาตรฐานนะคะปีตัวเด่นที่หก เก้าและศูนย์ ใครชอบก็จัดนะคะใครขัดก็มองผ่านๆไป ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ